บทที่หนึ่งร้อยสิบห้าปาฏิหาริย์และการโต้ตอบของติงห้าวอ ตอนนี้สมองของเซี่ยเจียอวี่ว่างเปล่าไปหมด ที่ฝั่งตรงกันข้ามมู่เทียนหยางดูเหมือนต้องการจะทำอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นแววตาของเขาก็พลันฉายแววประหลาดใจขึ้น เด็กหนุ่มค้นพบบางสิ่งในตอนนั้นและเปลี่ยนใจยืนอยู่ที่เดิมแทน ตุ้มมอ พลังปราณอันแรงกล้าในหมัดนั้นพุ่งตรงเข้าทำลายติงห้าวอ ทุกคนต่างคิดว่าติงห้าวอผู้เด็ดเดี่ยวจะโดนแรงนั่นปะทะเข้าอย่างจังจนร่างเขากลายเป็นผุยผงฟุ้งกระจายและร่วงลงบนพื้น แต่ทว่า อะ วุบ ในท้ายที่สุดคนที่กระเด็นออกไปกลับกลายเป็นหลู่ฉี ศิษย์ผู้นำรุ่นสามของสำนักพินิจกระบี่ สีหน้าของชายหนุ่มดูหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เขาเงยหน้าขึ้นและพ่นเลือดในปากออก ก่อนจะร่วงลงที่พื้นอย่างแรงจากนั้นจึงอ้าปากพ่นเลือดก้อนใหญ่ออกมาอีก สองถึงสาม ครั้งเขาบาดเจ็บสาหัสเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ทุกคนต่างก็ตะลึงกับภาพตรงหน้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงกลายเป็นหลู่ฉี เขาบาดเจ็บขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ในฐานะที่ชายหนุ่มเป็นถึงศิษย์ผู้นำรุ่นสามของสำนักพินิจกระบี่ ความแข็งแกร่งของหลู่ฉีถึงจะไม่เทียบเท่าอัจฉริยะจากสำนักแห่งสันติอย่างมู่เทียนหยาง แต่เขาก็ทรงพลังมากกว่าคนทั่วไปอยู่มากโข อีกทั้งชายผู้นี้ยังเป็นผู้ฝึกยุทธในระดับกึ่งจอมยุทธอีกด้วยแต่ตอนนี้เขากลับบาดเจ็บด้วยฝีมือของศิษย์ไร้ชื่อธรรมดาธรรมดาของสำนัก ทั้งๆเด็กหนุ่มคนนั้นไม่ได้ขยับตัวเลยด้วยซ้ำ เจ้า หลู่ฉีชี้ไปที่ติงห้าวอสีหน้าของเขาหวั่นเกรงราวกับว่ากำลังเจอกับผีร้ายเข้า ทว่ายังไม่ทันจะได้กล่าวคำต่อไป ชายหนุ่มก็พลันหมดสติทิ้งตัวลงบนพื้นเสียก่อน ทุกสายตาจับจ้องไปที่ติงห้าวอ นอกจากมู่เทียนหยางที่พอจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีใครมองเห็นเหตุการณ์เมื่อครู่เลย เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนนี้เป็นจอมยุทธที่ปลอมตัวมาหรืออย่างไร ติงห้าวอเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ดีแล้วล่ะ เซี่ยเจียอวี่คิดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ เด็กสาวแทบจะพุ่งตัวไปหาติงห้าวอในทันที หากแต่นางก็ควบคุมตัวเองได้ในที่สุดจึงทำเพียงแค่ถามออกไปด้วยความประหลาดใจ ติงห้าวอส่ายหน้าและยิ้มออกมา ข้าไม่เป็นไรหรอกอย่าห่วงข้าเลย บางคนณที่นั้นเริ่มแสดงความดีใจในขณะที่คนอื่นๆยังคงโมโหและอึ้งกับการโจมตีเมื่อครู่นี้ เมื่อมองไปที่หลู่ฉีที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด อินอี้เฟยก็พลันรู้สึกอับอายขึ้นมาทันที ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าและพยายามทำใจให้เย็นลง อินอี้เฟยไม่เคยคิดว่าติงห้าวจะแอบซ่อนพลังไว้เลย แต่แล้วถ้าไม่ใช่เช่นนั้นงั้นทำไมหลู่ฉีถึงหมดสติไปกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่านั่นคือ จอมยุทธท่านใดกัน ทำไมท่านถึงได้ใช้วิธีสกปรกเช่นนี้ เหตุใดท่านถึงไม่กล้าแสดงตัวออกมา อินอี้เฟยเหมือนจะคิดบางอย่างขึ้นได้ เขามองไปรอบๆและพูดขึ้นด้วยเสียงดังฟังชัด คราวนี้ดูเหมือนนะว่าทุกคนณที่นั้นจะเริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นแล้ว มีใครบางคนกำลังแอบช่วยติงห้าวออยู่งั้นหรือ ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆ แต่คนคนนี้ ซ่อนตัวอยู่ในความมืดและใช้ร่างของติงห้าวอเพื่อตอบโต้กลับไป ทั้งยังทำให้ชายหนุ่มบาดเจ็บร้ายแรง แสดงว่าคนคนนั้นต้องเป็นจอมยุทธที่เก่งกาจเป็นแน่แท้ พลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เขาหลบซ่อนอยู่แถวนี้แต่กลับไม่มีใครรู้เลยว่าคนคนนี้คือใคร คำถามของอินอี้เฟยไม่ได้รับคำตอบใดกลับมา คนทั้งหลายที่ตรงนั้นพยายามตรวจสอบบริเวณโดยรอบเพื่อหาบุคคลปริศนา แต่ไม่มีใครพบร่องรอยอะไรเลย สีหน้าของอินอี้เฟยดูหม่นหมองเขาตะเบงเสียงถามขึ้นอีกครั้ง ทว่าก็ไม่มีใครตอบเช่นเคย ฮึม ท่านไปทำให้เรื่องธรรมดาธรรมดาดูมีเงื่อนงำทำไมกันท่านก็รู้นี่ว่าศิษย์สำนักพินิจกระบี่อย่างพวกเรานะไม่ใช่พวกขี้ขลาดตาขาวอยู่แล้ว ในเมื่อท่านไม่ยอมแสดงตัว ข้าอินอี้เฟยก็ไม่กลัวคนที่ทำตัวเหมือนผีสางใจเสาะเช่นนี้หรอก เมื่ออินอี้เฟยพูดจบเขาก็เลิกตามหาบุคคลที่ไม่เปิดเผยตัวนั่น และหันมองมาที่ติงห้าวอแทน ข้ารู้มานานแล้วละว่าเจ้าไม่ใช่คนดี เจ้ามันไม่สมควรได้รับการอภัยที่ไปสมรู้ร่วมคิดกับคนเลวๆแบบนั้นวันนี้ข้าจะเตะเจ้าออกจากสำนักและฆ่าเสีย ไอ้เด็กเนรคุณ ยังไม่ทันพูดจอบดีชายหนุ่มก็พลันส่งหมัดทรงพลังแหวกอากาศออกไป ทำให้เกิดลมพัดอย่างรุนแรงและฟ้าผ่าเสียงดังสนั่น ฝ่ามือสีดำทมิฬที่มีขนาดเท่าฝ่ามือทั่วๆไปพุ่งออกมาจากมือของอินอี้เฟย มันเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วดาวกับดาวตก หมายทะลุหน้าอกและหัวใจของติงห้าวอ มันคือกระบวนท่า ฝ่ามือทมิฬพิฆาต เป็นทักษะมนุษย์ระดับกลางตอนปลาย เป็นกระบวนท่าที่ไม่สามารถคาดเดาได้เลย มันต่างไปจากการโจมตีที่ไม่รอบคอบของหลู่ฉี อินอี้เฟยโจมตีอย่างระมัดระวัง กระบวนท่านี้ดูทรงพลังยิ่งถึงแม้จะใช้พลังไปเพียงเศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นก็ตาม เหตุที่อินอี้เฟยใช้พลังออกเพียงน้อยนิด นั่นก็เพราะแค่นี้มันเพียงพอแล้วที่จะฆ่าติงห้าวอ และถือเป็นการเก็บแรงออมไว้สำหรับป้องกันคนในเงามืดนั่นไปด้วยในตัว ที่ฝั่งตรงข้าม แววตาของมู่เทียนหยางส่องประกาย แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ ท่ามกลางสายตาของทุกคนสีหน้าของติงห้าวอก็พลันเปลี่ยนไป ความโกรธแค้นปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่หล่อเหลานั่น ทว่าทันใดนั้นเด็กหนุ่มก็เหมือนจะคิดอะไรขึ้นได้และใจเย็นลงอีกครั้ง ในมือของติงห้าวอถือกระบี่อยู่เขาหายใจเข้าลึกๆและตะโกนออกไปเต็มเสียงพร้อมกับสะบัดข้อมือเล็กน้อย ก่อนจะทำการยื่นกระบี่ออกไปทันที กระบี่นั่นสั่นสะท้านและพุ่งออกไปราวกับมังกร มันเหินไปในอากาศพร้อมส่งเสียงคำรามอันน่าเกรงขามออกมา ติงห้าวอใช้เพลงกระบี่ ราชันมังกรจำแลงกาย ได้อย่างลื่นไหลแสดงให้เห็นว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่ยิ่งนัก จนทำให้ท่ากรงเล็บของราชันมังกรออกมาสมบูรณ์แบบอย่างที่เห็น ในขณะเดียวกันกระบี่ก็ได้ส่งเสียงหวีดราวกับมังกรที่กำลังคำราม ทำให้มันดูเหมือนมังกรตัวจริงมากขึ้นไปอีก ขณะที่มันเคลื่อนที่ไปอย่างต่อเนื่องรอบตัวของติงห้าวอ เพลงกระบี่ราชันมังกรวารี ถัดจากกระบวนท่าราชันมังกรจำแลงกาย ติงห้าวอก็พลันใช้มันซ้ำสองอีกครา และในครั้งนี้กรงเล็บของมังกรนั่นก็ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ด้วยสีและพื้นผิวที่เหมือนจริงของมันนั้น ทำให้ยิ่งดูเหมือนมังกรจริงๆมากขึ้นไปอีก กระบวนท่าที่ติงห้าวอใช้ในครั้งนี้ถือว่าอยู่ในจุดสูงสุดของทักษะกระบี่ ด้วยพลังปราณที่ไร้ขีดจำกัดของเด็กหนุ่มในตอนนี้ เขาก็ถือได้ว่ามาถึงพลังขั้นสูงสุดแล้ว ตุ้มมอ กรงเล็บราชันมังกรปะทะกับฝ่ามือทมิฬ ทั้งสองฝ่ายต่างก็ใช้กระบวนท่าที่ทรงพลังเพื่อโต้ตอบกันและกัน อึดใจต่อมา หลายคนเริ่มคิดว่าติงห้าวอคงจะโดนโจมตีจนสิ้นฤทธิ์ไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น ในเสี้ยวอึดใจพลังที่เข้าปะทะกันได้ระเบิดออกและส่งเสียงดังสนั่น อีกทั้งยังทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าแปลบปลาบไปทั่วทุกทิศทาง ต้นไม้ที่รอบบริเวณล้มระเนระนาดและลุกโชนไปด้วยไฟ อะไรกัน มันเป็นไปได้ยังไง ในเปลวไฟนั้นศิษย์ผู้แข็งแกร่งระดับสูงแทบทุกคนเป็นต้องอึ้งและส่งเสียงอุทานขึ้นพร้อมๆกัน กระบวนท่าฝ่ามือทมิฬพิฆาตเป็นฝ่ายแพ้งั้นหรือ เพลงกระบี่ราชันมังกรวารีเอาชนะพลังขนาดนั้นได้อย่างไรกัน เคล็ดวิชาอาคมระดับปฐพีพ่ายแพ้ให้แก่เคล็ดวิชาระดับมนุษย์อย่างนั้นหรือ มีคำอธิบายเพียงอย่างเดียวสำหรับกรณีเช่นนี้ ระดับพลังปราณในกระบี่ของติงห้าวอนั้นเหนือกว่าพลังขั้นสุดของอินอี้เฟยเสียอีก สิ่งที่ทุกคนไม่ได้คาดคิดก็คือการปะทะของคนทั้งสองนั้นยังไม่ถือว่าจบสิ้นลง อินอี้เฟยส่งเสียงออกมาพร้อม ปล่อยฝ่ามือพิฆาตออกไปอีกคราทว่าในการปะทะครั้งนี้ฝ่ามือของอินอี้เฟยกลับสามารถพุ่งทะลุกรงเล็บมังกรของติงห้าวอไปได้ ก่อนที่ฝ่ามือพิฆาตนั่นจะสลายหายไป ในขณะที่กรงเล็บมังกรเพียงแค่มีแสงหรี่ลงจากเดิมเล็กน้อยเท่านั้นและยังมีพลังเหลืออยู่ กรงเล็บนั่นพุ่งออกไปทันทีมันพุ่งผ่านใบหูของอินอี้เฟยไปราวกับกระบี่ที่คมกริบ อึดใจต่อมา ท่ามกลางสายตาที่แทบไม่เชื่อของทุกคน เส้นผมสีดำพลันร่วงลงบนไหล่ของอินอี้เฟย บทที่หนึ่งร้อยสิบหก บทกวีและชายปริศนา ชายหนุ่มไม่ได้หลบหลีกการโจมตีนั้นแม้แต่น้อย ด้วยความแข็งแกร่งระดับอินอี้เฟย เขาไม่จำเป็นต้องขยับเลยด้วยซ้ำ ทว่าพลังปราณที่ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันนั้นกลับขาดกระจายออกด้วยพลังจากกระบี่ของอีกฝ่าย ทำให้เส้นผมบริเวณขมับของชายหนุ่มถูกตัดขาดไปโดยที่เจ้าตัวแทบไม่รู้สึก สำหรับจอมยุทธอย่างอินอี้เฟยแล้ว การที่เส้นผมของเขาถูกตัดเช่นนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่าอับอายยิ่งนัก เมื่อเป็นเช่นนั้น ใบหน้าของอินอี้เฟยก็ถึงกับเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที การกระทำเช่นนี้เปรียบได้ราวกับว่าเขา จอมยุทธผู้เป็นดั่งจักรพรรดิผู้ทรงเกียรติถูกตบหน้าโดยขอทานจากข้างถนน เกียรติและศักดิ์ศรีของศิษย์รุ่นที่สามที่มีตำแหน่งสูงกว่าถูกทำลายจนแทบหมดสิ้น อินอี้เฟยตัวสั่นสะท้านด้วยความโกรธ แต่ในตอนนี้กลับไม่มีใครกล้าหัวเราะเยาะเขาแม้แต่คนเดียว ทุกคนตรงนั้นรวมถึงอัจฉริยะของสำนักแห่งสันติอย่างมู่เทียนหยาง ทางด้านนั้นเองก็มีสีหน้าที่หดหู่ลงเมื่อเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ ชั่วพริบตาทุกคนรู้แล้วว่ามีใครบางคนซ่อนอยู่เพื่อช่วยติงห้าวอ และคนคนนั้นกำลังใช้พลังขั้นสูงสุดที่แข็งแกร่งยิ่งไปกว่าปรมาจารย์ที่เก่งที่สุดเสียอีก ช่างทรงพลังและน่ากลัวยิ่งนัก ทุกคนมองตาของติงห้าวอและทันใดนั้น พวกเขาก็พลันมีท่าทีเปลี่ยนไป ศิษย์ไร้ชื่อจากฝั่งตะวันออกของสำนักพินิจกระบี่คนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาหรืออย่างไรกัน ท่านคิดยินยอมรับใช้พวกคนชั่วในสำนักอื่นงั้นหรือ อ่อนหัดเสียจริง ติงห้าวอเหน็บอินอี้เฟยอย่างเย้ยหยัน อินอี้เฟยศิษย์รุ่นที่สามของสำนักข้าควรจะเรียกเจ้าว่าท่านลุงด้วยซ้ำ แต่นี่ท่านไม่คิดจะปกป้องศิษย์ร่วมสำนัก กลับไปนอบน้อมกับศิษย์สำนักอื่น แถมยังต้องการจะฆ่าศิษย์ในสำนักตัวเองเพื่อเอาใจคนนอก ท่านสมควรได้รับฐานะศิษย์รุ่นที่สามของสำนักพินิจกระบี่แล้วจริงๆหรือ โอหังเหลือเกินนะ อินอี้เฟยเลิกคิ้วสูงขึ้นเขากำลังโกรธอย่างถึงที่สุด แต่เมื่อคิดว่ามีปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งคอยช่วยติงห้าวออยู่ ชายหนุ่มจึงจำเป็นต้องพยายามเก็บความโกรธไว้และทำได้เพียงแค่พ่นลมหายใจฮึดฮัดออกมา เขากล่าวต่อไปว่า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนกัน เจ้ามันก็แค่ศิษย์ไร้ชื่อกล้าดียังไงมาตั้งแง่กับข้า ติงห้าวอระเบิดหัวเราะทันทีเมื่อได้ยินดังนั้น ในสายลมและหิมะกระบี่นั้นแหวกว่ายไปในท้องฟ้าเบื้องบน นกกระเรียนในชุดสีน้ำเงินท่ามกลางคืนที่เหน็บหนาว อินอี้เฟยผู้เป็นเจ้าของบทกวีที่ว่านี้กำลังขอให้ข้าทำอย่างที่เขาทำ ในเมื่อศิษย์ไร้ชื่ออย่างข้าไม่ควรตั้งคำถามใดๆกับท่าน แล้วท่านเองสมควรทำอย่างนั้นแล้วหรือ บ้าน่า อินอี้เฟยเหมือนถูกฟ้าผ่าสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ก่อนหน้านี้ชายหนุ่มดูภาคภูมิราวกับราชสีห์ผู้สง่างาม แต่ตอนนี้เขากลับดูสับสนไปหมดอินอี้เฟยรู้สึกเย็นเยือกตามสันหลังไปจนถึงบนศีรษะที่แทบจะระเบิดออกอยู่แล้ว ในเวลาเดียวกันหลู่ฉีลู่อวี่ฉีและชายวัยกลางคนผู้เป็นศิษย์อาวุโสของสำนักพินิจกระบี่ พวกเขาต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเช่นกัน คนเหล่านี้ต่างก็แข็งแกร่งและมีสถานะที่สูงในสำนัก ทว่าในตอนนี้แววตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่คนทั่วไปไม่มี มันดูราวกับว่าคนเหล่านี้กำลังรับรู้เรื่องที่น่าอัศจรรย์ที่สุด โดยเฉพาะหลู่ฉีและอินอี้เฟยพวกเขาต่างตัวสั่นเทิ้มไม่มีใครรู้ว่านั่นเป็นเพราะความหวาดกลัวหรือความตื่นเต้นกันแน่ คือบอ อึดใจต่อมาจอมยุทธทั้งสี่จากสำนักพินิจกระบี่ก็พลันคุกเข่าลงต่อหน้าติงห้าวอ พวกเขาไม่กล้าที่จะหายใจเสียด้วยซ้ำ ทั้งหมดโค้งศีรษะลงและพูดขึ้น ศิษย์อย่างข้าไม่ทราบเลยว่าท่านลุงชิงมาที่นี่ หากพวกข้าทำอะไรหยาบคายหรือผิดพลาดไป ได้โปรดลงโทษข้าในความประมาทที่เกิดขึ้นด้วย ดูเหมือนนะว่าปัญหาใหญ่จะมาจ่ออยู่ตรงหน้าเสียแล้ว สายตาของเซี่ยเจียอวี่และเหล่าศิษย์ผู้ครอบครองสายเลือดในตำนานอีกสามคนเปลี่ยนไปอย่างประหลาด พวกเขามองหน้ากันและกันอย่างสิ้นหวัง ต่างก็ทำอะไรไม่ถูก แต่ทว่าเซี่ยเจียอวี่ผู้มีเมตตาและจิตใจที่สูงส่งนั้นคิดได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่นางลังเลเล็กน้อยเด็กสาวก็พลันตามลู่อวี่ฉีไปติดๆโดยก้าวเท้าทีละน้อยและคุกเข่าลงเช่นเดียวกัน คราวนี้สีหน้าของติงห้าวอก็เปลี่ยนไปและเต็มไปด้วยความประหลาดใจด้วยเช่นกัน ใช่แล้ว มีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขาจริงๆ อันที่จริงแล้วก่อนที่อินอี้เฟยและคนอื่นๆจะปรากฏตัวขึ้นมีติงห้าวอเพียงคนเดียวที่ได้ยินเสียงปริศนาดังขึ้นข้างหลังเขา และสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยฝีมือของติงห้าวอหลังจากนั้น ล้วนเป็นไปตามคำแนะนำของเสียงปริศนาของชายผู้นั้นนั่นเอง แต่เด็กหนุ่มไม่คิดเลยว่าชายปริศนาคนนี้จะมีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ ให้ตายเถอะบทกวีเมื่อครู่นี้ไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่อินอี้เฟยและคนระดับสูงกว่าเขายังต้องคุกเข่าลงอย่างเชื่อฟังโดยไม่กล้าส่งเสียงดังเลยด้วยซ้ำ ในสายลมและหิมะกระบี่นั้นแหวกว่ายไปในท้องฟ้าเบื้องบน นกกระเรียนในชุดสีน้ำเงินท่ามกลางคืนที่เหน็บหนาว คนแบบไหนกันที่บทกวีนี้กำลังพูดถึง แล้วทำไมมันถึงทรงพลังเช่นนี้ ติงห้าวอสับสนไปหมดเขาได้แต่ส่ายหน้าและล้มเลิกความคิดไป ดูเหมือนนะว่าเขาจะรู้เรื่องต่างๆของสำนักพินิจกระบี่และหัวเมืองเหมันน้อยเกินไปเสียแล้ว สิ่งเดียวที่เขาแน่ใจในตอนนี้ก็คือ การที่อินอี้เฟยเรียกชายคนนั้นว่า ท่านลุงชิง นั่นหมายความว่าชายปริศนาต้องเป็นคนของสำนักพินิจกระบี่อย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นสถานะของชายคนนั้นยังคล้ายคลึงกับปีศาจชราหลี่เจี้ยนอี้ที่เป็นผู้นำของสำนักอีกด้วย ในตอนนั้นเองเสียงปริศนาก็พลันดังขึ้นในหูของเด็กหนุ่มอีกครั้ง และเมื่อได้ยินเสียงที่ว่าติงห้าวอก็ดูประหลาดใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เด็กหนุ่มหยุดชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะกระแอมไอและพูดขึ้นเสียงดัง แม่หนูลู่อวี่ฉีออกตัวปกป้องศิษย์ร่วมสำนัก ความภักดีของนางชัดเจนทีเดียวจากนี้พอกลับไปที่สำนักแล้วนางจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปยังโรงเก็บอาวุธหมายเลขสองเพื่อรับตำราเคล็ดวิชาอาคมส่วนหลูหลุนศิษย์รุ่นที่สามจะไม่ได้รับรางวัลใดๆทั้งนี้ก็เป็นเพราะเจ้าระแวงมากเกินไปและไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างทันท่วงที อินอี้เฟยกับหลู่ฉีพวกเจ้าไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย ในฐานะศิษย์รุ่นที่สามของสำนักพวกเจ้ากลับตีสองหน้าและรับใช้ฝ่ายศัตรู ดังนั้นพวกเจ้าจงกลับไปยังยอดเขากระบี่อำพรางและไปสำนึกกับการกระทำของตัวเองเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ห้าห้าแล้วก็ เซี่ยเจียอวี่แม่สาวน้อยนี่ฉลาดมากเมื่อเจ้ากลับไปให้ไปยังหอสมุนไพรเพื่อรับยาบำรุงส่วนหยวนส่วนพวกเจ้าผู้ครอบครองสายเลือดจอมยุทธ ช่างไร้ค่าเสียไม่มี ทุกคนยกเว้นติงห้าวอจงออกไปจากที่นี่ น้ำเสียงของติงห้าวอฟังดูคล้ายกับเสียงของชายปริศนาคนนั้น และด้วยเด็กหนุ่มกำลังถ่ายทอดข้อความทั้งหมดที่เขาได้ยิน เลยทำให้ท่าทีที่เขาแสดงออกนั้นเหมือนอันธพาลและหยาบคายอย่างที่สุด จอมยุทธผู้แข็งแกร่งทั้งสี่คนของสำนักพินิจกระบี่ไม่มีใครกล้าขัดคำพูดนั้นแม้แต่คนเดียว ด้วยกลัวว่าจะขัดใจบุคคลปริศนาคนนั้น อินอี้เฟยและหลู่ฉีนั่นเหงื่อท่วมร่างด้วยความประหม่า เมื่อได้ยินประโยคที่ติงห้าวอพูด ท่าทางของทั้งสองก็ดูจะผ่อนคลายลง เพราะโทษที่ได้รับดูเหมือนจะเบากว่าที่คิดเอาไว้ ดังนั้นทั้งคู่จึงได้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ขอบพระคุณท่านลุงชิงที่ให้อภัยพวกข้า อินอี้เฟยและหลู่ฉียืนขึ้นแล้วก้มลงคำนับถึงสามครั้งจากนั้นจึงพุ่งทะยานและหายวับไปในท้องฟ้าที่มืดมิด ลู่อวี่ฉีดูมีกำลังใจขึ้นมาโดยปกติแล้วนางจะไม่มีท่าทีเช่นนี้ ตอนนี้หญิงสาวยืนขึ้นด้วยความเปรมใจพร้อมทั้งมองไปที่ติงห้าวอด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายอย่างยิ่งที่ปีศาจอย่างชี่ชิงชานจะชื่นชอบในตัวเด็กคนนี้อนาคตของติงห้าวอต้องสวยงามเป็นแน่ เขาจะต้องเป็นหนึ่งในยี่สิบศิษย์ที่เก่งกาจที่สุดท่ามกลางบรรดาศิษย์สายเลือดจอมยุทธอย่างแน่นอน ดังนั้น หลังคิดเช่นนี้ลู่อวี่ฉีจึงหันมองไปที่เซี่ยเจียอวี่ที่กำลังยิ้มปริ่มอยู่ข้างๆและเมื่อหญิงสาวสังเกตเห็นความอ่อนโยนบนใบหน้านั้นนางก็พลันรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก